สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับบ่าวนิลลงพุงคือเก่านะครับเนาะ คนเก่าคนเดิมเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวนิลลงพุงสิพากินยำครับ ยำนะครับเนาะ ยำรวมมิตรนะฮะพี่น้อง แซ่บๆ นำบ่าวนิลลงพุงนะครับเด้อนะครับเนาะ ก่อนอื่นบ่าวนิลลงพุงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเนาะ กดติดตามนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ทางช่องยูทูบ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำนะครับเด้อนะครับเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้อง มา มานี่บ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับพี่น้อง มาแซ่บๆ นำบ่าวนิลลงพุง ยำรวมมิตร มาครับพี่น้อง สีสันครับ โอ้ เป็นตาแซ่บครับ เป็นตาแซ่บนะครับพี่น้อง น้ำลายไหลครับ ซดน้ำก่อน คำแรก ซดน้ำยำ <laughs> มีพร้อมครับ ข้าวครับ ข้าวเหนียวพี่น้อง ปลาหมึกครับ โอ้ แซ่บครับ แซ่บนะครับเนาะ มาเด้อครับเด้อพี่น้องนะครับเนาะ มาแซ่บๆ นำบ่าวนิลลงพุงนะครับเนาะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจนะครับเนาะ ให้กับบ่าวนิลลงพุงพ่อลูกอ่อนด้วยนะครับ ตีนไก่ครับพี่น้อง ตีนไก่นะครับเด้อ ตีนไก่นะครับ วันนี้บักนาว <laughs> นี่บักนาวอะครับเนาะ นี่ก็มีกุ้งนะครับเนาะ มีกุ้งด้วยพี่น้อง ครับ กุ้งครับ กุ้งเฮาต้องหยิบนะครับเนาะ ขออนุญาตใส่มือนะครับเด้อพี่น้อง ครับเนาะ จ้ำน้ำครับ จ้ำน้ำยำด้วยพี่น้อง แซ่บครับ แซ่บ ปูครับ มีฮอดปูครับ เขาเอิ้นว่ายำรวมมิตรนะครับพี่น้อง พี่น้อง มาเด้อแซ่บๆ นำบ่าวนิลลงพุงเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำลายไหล น้ำลายไหลนะครับเนาะ ขอจ้ำน้ำพร้อมเด้อ แซ่บพี่น้อง น้ำลายไหลดิ บ่าวนิลว่า อยากนำบ่าวนิลแม่นบ่ ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวนิลลงพุงด้วยครับเด้อ แซ่บครับ ซิมปูก่อนพี่น้อง มื้อนี้ก็กินอยู่หม่องเคาน์เตอร์ขายของนะครับพี่น้อง คือสิบ่มีวิวธรรมชาติให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ แซ่บพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย จ้ำเบ๊ะ จ้ำเบ๊ะพี่น้อง บ่าวนิลลงพุงกับฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเด้อ นะครับเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวนิลลงพุงนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวนิลลงพุงก็คิดว่าพ่อแม่พี่น้องคงสิหิวนะครับเนาะ คงสิน้ำลายไหลนำบ่าวนิลลงพุงเด้อนะครับเนาะ บ่าวนิลลงพุงก็ขอพอไว้ส่ำนี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเนาะ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้มี ขอให้ร่ำๆ รวยๆ สุขสุขคน วันนี้บ่าวนิลลงพุงกล่าวว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย